พระนครศรีอยุธยาครับ ดูคะแนนกันนิดหนึ่งนะครับหน้าจอครับมาเป็นทางด้านมุมแดงครับศิลาเพชรนำทั้งสามท่านเลยนะครับสิบเก้า สิบเก้าครับเอาดูภาพช้าครับบางอย่างครับ
นี่ครับภาพช้ายกที่ผ่านมาครับพยายามจะเตะขาเจาะยางครับหลุดจังหวะนี้ครับนี่ครับโดนคืนครับเอียงไปเหมือนกันครับทางด้านศิลาเพชร มาดูครับสองยกขึ้นนำไปแล้วครับทางด้านศิลาเพชรสามยกที่เหลือต่อจากนี้ครับอำนวยเดชจะตีตื้นกลับมาได้หรือไม่ครับ
อ่ะสร้างความคึกคักให้ลูกหลานชาวมวยแล้วครับวันนี้ อาจารย์เสน่ห์ทับทิมทองครูมวยครับพาลูกศิษย์ลูกหามาดู เจ้าทิวครับสอสุวารีก็ขนน้องๆนักมวยในค่ายมาดูครับ ส่วนคุณพ่อคุณแม่มาดูครับสร้างสีสันครับนี่คือภูมิปัญญาของคนไทยครับพัฒนาเป็นกีฬามวยสร้างรายได้สร้างอาชีพสร้างความมั่นคงครับ จากนักมวยสู่นายทหารนายตำรวจนะครับประกอบสัมมาอาชีพได้ครับบางอย่างครับ
นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งรายการที่ยกระดับมวยไทยให้ก้าวสู่ระดับสากลนะครับ ยกระดับในทุกๆด้านครับเรื่องการตัดสินแล้วก็ตัวของนักมวยครับดูครับซ้ายยาวๆของอำนวยเดชครับดูไล่แขนกดแขนไว้ครับทางด้านศิลาเพชรครับซ้ายมาครับเริ่มดีขึ้นมาเตะซ้ายดูนี้นี่เอียงครับทางด้านศิลาเพชร
โอ้โห ยังกับกองเพลวัดเลยครับเตะเข้าไปปุ๊บครับอาครับหนักๆเนื้อๆครับแต่ว่าต้องขยันครับเพราะว่าศิลาเพชรนั้นออกนำอยู่นะครับ ไม่มีอะไรจะต้องคิดเยอะแล้วครับอำนวยเดช สั้นกว่าต้องเดินต้องขยันเดินครับต้องเดินลุยเปิดเกมแล้วครับ
โอ้จังหวะนี้ครับ
โดนทีวี
เตะค่อยๆล้มลงไปครับสร้างความกดดันให้กับอำนวยเดชมากพอสมควรแล้วครับทางด้านศิลาเพชรณตอนนี้ครับดูครับความใหญ่ความยาวครับเอามาใช้ในเกมการชกในวันนี้ครับเพื่อที่จะมาแก้มือล้างตาได้หรือไม่ครับ
อ่าเรา
ดูครับสับขาเข้าไปครับ
เราจะเห็นว่ามวยนั้นสนุกมากขึ้นนะครับ ปกติแล้วยกหนึ่งเขี่ยขายกสองดูทรงครับแต่ว่าที่นี่ไม่มีนะครับ ออกอาวุธกันสนุกมากขึ้นนี่เป็นการยกระดับกีฬามวยครับ ด้วยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับอ่าครับกรรมการมาจากส่วนกลาง นำทีมโดยอาจารย์วรศักดิ์ภักดีคำครับพี่โด่งของเราขวาอีกทีหนึ่งจิ้มซ้ายไม่ถึงครับแม่อำนวยเดช ต้องเบียดใกล้ๆอีกนิดนึงครับบางยา
นี่ครับต้องคิดไวทำไวครับมัวแต่ยืนเต้นนี่มีโอกาสที่จะหลงเหลี่ยมแข้งซ้ายของศิลาเพชรได้ครับต่อยหมัดฟันศอกอัดเข้าไปเยอะๆครับทางด้านอำนวยเดชครับ
มาครับ พูดง่ายๆอย่านิ่งครับบนเวทีต้องขยันครับขยันออกอาวุธครับอ่า
ดูครับซ้ายพอได้ครับจังหวะนี้นี่ครับสับเข้าไป
ไม่ต้องคิดเยอะแล้วอ้าวทำได้ต้องทำเลยครับ ออกได้ต้องออกครับไม่ต้องคิดเยอะครับอ้าว ทีมงานทีมงานของปอเพชรไข่แก้วก็บอกให้ออกให้เดินให้หวดนะครับ
โอ้
วางล่างสวยครับลูกนี้
โดนเตะเข้าไปทำท่าไม่ดีครับฐานล่างต้นขาด้านขวาของทางด้านอำนวยเดชครับดูครับ ศิลาเพชรจะปิดเกมหรือเปล่าครับดูครับโยกเข้าไปครับขวาขึ้นบน ไล่แขนกดแขนตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการบุญพาปรากฏผลครับแยกออกมาแล้วก็สับมือให้ชกกันต่อครับ
อ่าครับสับปุ๊บพุ่งเข้าหาเลยครับอำนวยเดชววันทวี
นี่ครับ
โอ้ยโดนเขี่ยขาล่างหมัดนั้นดีอยู่ครับหมัดซ้ายเอาครับอยู่ที่ว่าจะกล้าจ้วงกล้าต่อยหรือเปล่าครับ อ้าวครับผ่านสามยกครับ
ยกที่ผ่านมาครับสิบต่อเก้าแล้วก็สิบต่อสิบแล้วก็สิบต่อเก้าครับสองต่อหนึ่งเสียงครับ
อ่ะดูภาพช้าๆสวยๆมุมชัดๆไปด้วยครับทีสปอร์ตเจ็ดขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยขอบคุณ กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยครับ เราได้ดูมวยมันๆสนุกๆแบบนี้ครับ อ่าครับลุ้นกันต่อครับสามยกเห็นแล้วนะครับว่าคะแนนเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นมุมน้ำเงินต้องใส่ให้เต็มถังหมดบิดให้หมดเกเลยครับ
คะแนนสามยกที่ผ่านมาชัดเจนครับทางด้านศิลาเพชรครับ ที่เคยแพ้มาในไฟที่แล้วครับขึ้นนำได้ทั้งสามยกครับมาดูครับยกที่สี่แล้วก็ยกที่ห้าที่เหลือต่อจากนี้ไปครับทางด้านอำนวยเดชครับต้องนับต้องน็อกครับที่มีโอกาสจะ กลับสู่เกมแล้วครับดูครับสายยาวๆอัดเข้าไปครับนี่ครับยกนี้นี่มาถือว่าถูกทรงแล้วครับ
อ้าวครับลุยแล้วบวกอย่างเดียว รอเสียงเชียร์ครับแม่ นักมวยก็เหมือนนักร้องครับไม่มีเสียงเชียร์ ไม่มีอรรถรสเหมือนกันอ้าวเดิน วางแข้งซ้าย สายยาวไปชัยภูมิ ประจวบคีรีขันธ์ว่ายังไงครับทางด้านของศิลาเพชร เป็นพระเอกนำอยู่แล้วแต่ก็อย่ารับเยอะนะครับ
เปิดเกมมายกที่สี่นี่ถือว่าทำได้ดีครับทางด้านอุ้ยจังหวะนี้แม่ลื่นเสียหลักนิดนึงครับแม่ดีไม่โดนแข้งซ้ายของศิลาเพชรครับตั้งเกมสู้ใหม่ครับขยับโยกครับหาจังหวะนี่ครับขยับ
แม่ลื่นลื่นลื่น ลื่นครับ
ให้ออกก่อนครับโยกไม่ได้จังหวะออกมาดูครับซ้ายแรกกันครับพยายามจะดันออกครับวงในตีได้ไหมเสียบขวามาครับศิลาเพชรเด้งเข่าซ้ายคืนไปครับ
อ่าได้ดูของดีเลยครับวันนี้ทีสปอร์ตเจ็ด นำคู่มวยมันๆมาให้แฟนๆได้พิสูจน์กันนะครับ อ้าวครับเดินเตะบ้างครับทางด้านของศิลาเพชร อ้าวโดนสวนด้วยกำปั้นอีกอำนวยเดชก็ไม่มียอมครับโอ้ยแทงซ้ายลูกนี้
โอ้ย นี่ครับขวางหน้าแล้วก็เสียบเข่าซ้ายถึงกับกระเด้งนะครับทางด้านอำนวยเดชแต่ว่าหัวจิตหัวใจยังสู้อยู่ครับ อย่าเดินเพลินครับระวังหมัดซ้ายของอำนวยเดชครับนี่ครับต่อยหมัดหนึ่งสองวงในจะปิดบัญชีเลยหรือเปล่าครับทางด้านศิลาเพชรครับ การแยกออกมาครับแล้วก็เดินถึงตัวอีกแล้วครับไม่เปิดโอกาสให้ต่อยแล้วครับรวบใต้ปีกไว้ก่อนครับอำนวยเดช
เตะขวาหน้านะครับอำนวยเดชไม่เตะซ้ายนะครับเตะซ้ายนี่อาจจะโดนเกี่ยวครับดูครับ ขวาหน้าแล้วขวาคอแต่งตัว สับต่อยครับแม่เต็มเต็มครับซ้ายทิ่มเข้าไป ยังไงดีครับอำนวยเดชชักเป่าปากเหมือนกันครับโดนบี้หนักๆครับโอ้โห ทั้งแข้งทั้งศอกครับตอกใส่เข้าไป
นี่ครับมาถึงตอนนี้นี่เกมมันอึดอัดพอสมควรแล้วครับทางด้านอำนวยเดชครับ พยายามจะต่อยหมัดฟันศอกอัดเข้าไปแต่ว่าความใหญ่วันนี้ครับสร้างความอึดโอ้จังหวะนี้ครั้บแม่
โอ แม่
ไม่ดี
เสียทรงเสียทรงไปนิดหนึ่งครับ
เดินต่อครับทางด้านศิลาเพชรในใจก็อยากปิดเกมปิดบัญชีให้หายคาใจไปแล้วครับแต่ว่าอำนวยเดชครับยังคอยมีหมัดซ้ายคอยบวกคอยโต้อยู่ครับ
ยังอาศัยหลบดึงโยกสวนนะครับนี่ทีมงานครับทีมงานของปอเพชรไข่แก้วครับจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ล็อกเอวไว้ก่อนครับอำนวยเดช แพ้คะแนนกับแพ้น็อกนี่มันต่างอารมณ์กันนะครับแต่ว่ายังมีโอกาสนะครับนี่แค่ยกสี่นะครับ ยังพอมีโอกาสครับ
ต้อง
ต้องบวกแม่นๆครับอำนวยเดชต้องบวกแม่นๆครับ
ถูกต้องครับอย่างที่อนกได้บอกครับมวยไทยยังไม่สิ้นศิลปครั้งสุดท้ายก็ยังมีโอกาสครับโดยเฉพาะศึกมวยไทยมรดกคนไทยนี่ได้นับกลับมาโดนน็อกเยอะแยะครับ
อ่าครับเป็นไปได้หมดครับหมัดเท้าเข่าศอก วันนี้ที่แน่ๆในชาวต่างชาตินักมวยไทยชาวต่างชาตินี่ได้เห็นของจริงนะครับ รูปแบบใหม่อย่างนี้ถึงจะไปโอลิมปิกครับเดี๋ยวกลับมาศิลปะมวยไทยครับดูภาพช้าไปด้วยครับบางยาครับ
นี่ครับพยายามจะเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายอัดเข้าไปครับทางด้านอำนวยเดชครับแต่พอทางด้านศิลาเพชรตั้งหลักตั้งหลักได้บ้างครับพยายามวางแข้งซ้ายมีเข่าคอยสวนนี่ออกการอึดอัดไปเหมือนกันครับทางด้านอำนวยเดชที่ยกที่เหลือต่อจากนี้ไปครับยกสุดท้ายครับ สถานการณ์นี้ ต้องนับต้องน็อกกลับมาเท่านั้นครับทางด้านอำนวยเดชครับถึงจะกลับสู่เกมครับมนก
อ่ะลุ้นกันต่อครับ สามนาทีที่เหลือครับ แม่ถ้าเป็นข้อสอบก็ต้องกาถูกทุกข้อครับอำนวยเดชเลือกเลยครับจะทำอย่างไรครับโอ้ดูเหลี่ยมตัวครับเตะกวาดเตะรูปเตะให้เสียศูนย์ครับ
ครับทำอะไรก็ดูดีดูหล่อไปหมดแล้วครับทางด้านศิลาเพชรครับ วันนี้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับกำลังจะแก้มือล้างตาได้สำเร็จครับแล้วก็หยุดช็อตไปเลยครับทางด้านอำนวยเดชครับโดนแข้งขวาอัดเข้าไปครับโอ้โห
อ่า ก็เร่งมาเยอะแล้วนะครับเร่งมาเยอะจริงๆครับ อ่ะก็ไม่มีใครตำหนิครับ โอ้กรรมการบุญพายุติเลยครับถือว่าถูกต้องครับถูกต้องครับเป็นการเซฟนักมวยไปด้วยนะครับแหมพยายามเต็มที่แล้วนะครับ
กรรมการ นี่ครับ นี่ครับพยายามจะสู้แล้วครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจไม่ยอมแพ้ครับทางด้านอำนวยเดชครับไม่ยอมทิ้งตัวครับ
ครับ
ท้ายที่สุดแล้วครับกรรมการอยู่ใกล้เหตุการณ์ที่สุดครับอาจารย์บุญพาปรากฏผลครับโบกเกมยุติการชกเพื่อเป็นการเซฟนักมวยครับแล้วก็หันไปชูมือให้ทางด้าน
อ่า
ศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วปอเพชรไข่แก้วครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกแล้วก็แก้มือได้สำเร็จครับ
อ่ะรอการชูมืออย่างเป็นทางการครับดูภาพช้าไปก่อนครับจังหวะเตะกวาด แม่สวยงามครับลูกนี้
แล้วก็จังหวะนี้ครับ
แล้วดูครับกรรมการดูแล้วอาการไม่ดีครับเลยเบรกเลยนะครับเป็นการเซฟนักกีฬาครับถือว่าถูกต้องครับ นี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องครับล้างตาได้สำเร็จครับนี่ครับดูท่าของ
นี่ครับ
มุมแดงครับศิลาเพชรปอเพชรไก่แก้วอ่ะตอนนี้กลับไปพบกับน้องแชมป์ครับเชิญครับ
ไปในคู่ครับที่ไม่ครบ ห้า ยกครับโอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้ดุเดือดมากๆครับใช้เวลาไป สามสิบเก้า วินาทีครับในยกที่ ห้า ครับผู้ชนะก็คือทางด้านศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้ว